สวัสดีครับรายการยุโรปขึ้นคอวันนี้ก็มาอีกหนึ่งครั้งวันนี้ไม่ได้พาไป ประท้วงหรือพาไปเที่ยวที่ไหนก็ คือมาสอนทำกาแฟ ก็คือ Latte Macchiato สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องทำกาแฟเลยนะสำหรับคนที่ไม่มีเลย ก็จะมีเครื่องบดที่ใช้บดกับมือมีกาแฟ มีนมสมควรที่จะ มีไขมันเยอะหน่อยนมสดนะไม่ใช่นมข้นหวานที่เป็นกระป๋องนะ แล้วก็มีเครื่องปั๊มนม ไม่ใช่ปั๊มนมที่ทำเป็นฟอง แล้วก็มีหม้อไม่ใช่หม้อเลยเป็นกาต้มกาแฟ แล้วก็มีแก้ว ไม่ได้ใช้ถ้วยกาแฟนะเป็นแก้วใสๆนี่แหละ สูงกว่านี้หน่อยก็ได้จะต้องใสๆนะ ประมาณนี้ โซ่เริ่มกันเลยก็คือตอนแรกก็ต้องบดกาแฟก่อน โซ่หลังจากบด กาแฟ เรียบร้อยแล้วอันนี้ สุดยอดหอมมาก ก็เอาน้ำใส่ในกาผมใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าความจุประมาณนี้จะเป็น2จะได้เอสเปรสโซ่2ถ้วยผมเอาประมาณ1ถ้วย แล้วกาแฟก็แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบเข้มหรือชอบแบบไม่เข้มมาก คือถ้าเข้มก็ใส่ให้เต็มแต่ผมก็คงจะ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะน้ำครึ่งหนึ่ง กาแฟก็สมควรที่จะครึ่งหนึ่ง จะได้ไม่ขมมาก หลังจากนั้นก็เปิดเตา ปิดให้แน่น โซนแล้วก็รอจนกว่ากาแฟจะเดือด โอเคพอหลังจาก <coughs> กาแฟเริ่มเดือดแล้วก็ เอากาแฟพักไปก่อน ทีนี้เราก็มาต้มนมเพื่อทำฟอง ก็เทนมไปประมาณสักขนาดนี้ครับ นมนี่อย่าให้ ที่สำคัญคืออย่าให้เดือดนะครับ มันก็มีวิธีทำฟองหลายอย่างก็คือจะใช้หม้อก็ได้แล้วใช้ช้อนส้อมตีเอาก็ได้หรือที่ตีไข่เอาตีเอาก็ได้แต่คือมัน ลำบากนานด้วย ก็ต้มนมไปสักประมาณสัก 1 ถึง 2 นาที โอเคทีนี้ นมเริ่มร้อนก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็ปั๊มออก นมก็จะเป็น ฟอง รู้สึกว่ามันจะร้อนไปหน่อย ก็มันจะมีทั้งฟองเล็กฟองใหญ่ก็จะเอาฟองใหญ่เนี่ยทิ้งหน่อย จะไม่ทิ้งก็ได้เพราะว่าแต่คือ ก็อยากจะให้มันดูสวยงามก็ต้อง ฟองก็ต้องเท่ากันหมด แล้วก็เอา นมเนี่ยเทลงไป ประมาณ สักแค่นี้ หลังจากนั้นก็เอา กาแฟเทลงไปแต่อย่าเทพรวดลงไปเลยนะเดี๋ยวมันจะทำให้ กาแฟกับนมเนี่ยผสมกันเร็วขึ้น บางคนที่ไม่ชำนาญก็เอาช้อน คว่ำลงไปแล้วก็เทกาแฟลงไป บนช้อนอีกทีก็ได้ แต่ <coughs> เดี๋ยวผมเทให้ดู เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ อันนี้คือ Latte Macchiato ออกเสียง Latte Macchiato ไม่ใช่ Latte นะ เพราะว่า เขามาจากภาษาอิตาลีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ Latte Macchiato มันมาจากภาษาอิตาลีทั้งนั้นเลยก็สมควรที่จะออกเสียงเป็นภาษาอิตาลี เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆทีนะ นม กาแฟแล้วก็ฟอง สุดยอด ก็แล้วแต่ว่า จะใส่ น้ำตาลกี่ช้อนแล้วแต่คุณแค่นั้นเองเสร็จแล้วครับก็ ลองทำตามกันดู ไปแล้วครับบ๊ายบาย